สวัสดีครับมาดูการตั้งค่าของ Handuro AC DC นะครับการตั้งค่าลดรอบนะครับ ลดรอบมอเตอร์นะครับให้กดตรงนี้นะครับเซตกับ Enter พร้อมกัน มันจะขึ้น P 0.1 พอ P 0.1 ปุ๊บให้กด Enter ทีหนึ่งนะครับอันนี้จะขึ้นรอบของมอเตอร์นะครับปกติมันจะพริบอยู่ที่ 4,000 นะครับ ถ้าเราจะแก้ไขค่าให้มันเป็นสัก 2,000 หรือ 3,500 ก็แล้วแต่หรือ 3,000 ก็แล้วแต่ให้กดเลื่อนลงมานะครับ 3,000 ปุ๊บแล้วพี่กด Enter ทีหนึ่งนะครับ มันจะเปลี่ยนเป็นค่าอื่นนะครับเป็น P02 นะครับแล้วพี่เกิดเลื่อนแล้วกลับมาดูค่าเดิม เห็นไหมครับค่าที่เราเปลี่ยนหลังจากนั้นพี่ก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ นะครับมันก็จะจำค่านี้นะครับ 3,000 รอบ นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงผมปิดระบบดูนะครับ เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง รอระบบมันดับ นะครับ อันนี้เป็น control ของ AC/DC ของ Handuro นะครับ แล้วก็AC/DC กับตัว High Volt เซตแบบนี้นะครับเซตเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวตัว DC ระบบเดียวรุ่นเก่าเดี๋ยวตัวกล่องสีเทาๆเดี๋ยวผมมาเซตให้ดูนะครับอันนี้เป็นการเซตของตัว High Volt กับตัว AC/DC นะครับ control ปั๊มน้ำนะครับลดรอบในกรณีที่น้ำ ได้น้อยน้ำมันออกไม่เยอะเราต้องการลดรอบมอเตอร์เพื่อให้มันได้น้ำน้อยนะครับสำหรับบ่อที่น้ำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้นะครับ Enter กับเซตกดพร้อมกันนะครับมันก็จะขึ้น P 0.1 นะครับ โอเคอันนี้กล่องดับแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดไฟเข้าใหม่นะครับ ยกเบรกเกอร์ ตึงไฟมานะครับไปดูค่านะครับกดเซตเหมือนเดิม กด Enter P 0.1 กด Enter เข้าไปดู นะครับเห็นไหมครับเมื่อกี้เราตั้ง 3,000 มันก็ล็อกที่ 3,000 แล้วนะครับแค่นี้นะครับ โอเคคลิปนี้ฝาก ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ